วันนี้นะคะเกรซมณีรัตน์จะไม่ได้ใช้ชีวิตเองเกรซจะใช้ เอ ไอ กำหนดชีวิตของเกรซมณีรัตน์ในวันนี้
Lose your head, go anywhere. In my bed, we'll disappear. Oh, I hypno, hypnotized.
และสำหรับใครที่ไม่รู้จัก ChatGPT คุณไปอยู่ไหนมา ChatGPT คือเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ที่ถูกโปรแกรมขึ้นมาให้สามารถเรียนรู้ต่างๆได้ด้วย เอาเป็นว่า <laughs> มันเป็น เอ ไอ ที่ไม่ว่าคุณจะถามอะไรเข้าไปอ่ะมันสามารถตอบได้ คุณต้องการอะไรน้องสามารถให้เราได้ ให้น้องเขียน essay น้องทำให้ได้ เขียนดีกว่าเราด้วย I'm literally so scared ถ้าคุณเป็นนักเรียนหรือนักศึกษานะคะ ChatGPT คือเพื่อนสนิทของคุณค่ะ Anyways นะคะ วันนี้เกรซก็ขอให้ ChatGPT สร้างตารางสำหรับนักเรียนที่นอนน้อย อยากได้วันชิลๆในการพักผ่อนแล้วก็ยังทำงานอยู่ แล้วก็นอนตีสี่แต่อยากนอนแปดชั่วโมง อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มมันกันเลยนะคะ แค่นี้ไม่ล้อเล่นด้วย First challenge done ไปกินข้าว มาให้ดูจานที่เกรซดองมาแล้ว สาม วัน ไม่มีโอกาสได้ล้างสักทีไม่ว่าง ระหว่างที่เราล้างจานนะคะ เราก็ให้ ChatGPT เตรียม morning playlist เพลงต่างๆ ที่ทำให้เรากระชุ่มกระชวยในตอนเช้า แล้วเราก็จัดไว้ใน playlist เรียบร้อยแล้วนะคะเริ่มล้างจาน ไม่ได้กินข้าวสักที จริงๆ ChatGPT เขาเสนอเมนูอาหารเช้ามาเยอะมาก แต่มันเป็นเมนูที่ base มาจากสิ่งที่คนอเมริกันกินใช่ป่ะ แล้วเอิมคือฉันจะไปหาผักขม baby spinach เนี่ย มาจากไหนนี่บางบอก คือผักที่ใกล้เคียงกันก็น่าจะเป็นแบบใบกะเพรา ไม่ก็แบบโหระพาที่ใส่ในก๋วยเตี๋ยวไก่ ร้านโปรดเกรซเลยนะ เมนูที่เกรซสามารถทำได้นะคะ ก็น่าจะเป็นสมูทตี้ที่มีทั้งโปรตีน มี carbs แล้วก็มีผักผลไม้ healthy อ่ะเมื่อวานกินมื้อดึกไปตอนตีสาม Strawberry smoothie เสร็จเรียบร้อยแล้ว <coughs> เจ็บคอแล้วยังกินอะไรเย็นๆอีกกว่าเกรซจะรอสตรอเบอรี่ละลายสามชั่วโมงได้ตอนเนี้ย หอม ไม่ออก อืมอืมอืม โดยปกติแล้วเกรซไม่มีเวลามานั่งดู Netflix หรือว่ามานั่งดูซีรีส์อะไรยาวๆหรอก เพราะว่าทำงานไม่ใช่เที่ยวกับเพื่อน แต่ว่าตารางที่เขียนเอาไว้นะคะ ก็คือจะต้อง catch up on ที วี show หรือว่าดูอะไรสักอย่างชิลๆระหว่างกิน แล้วก็ให้ ChatGPT เสนอมานะคะ ซึ่งเขาเสนอเป็นบาร์บี้ค่ะ ได้จัดให้ เฮ้ยทำไมเพลงดีจังวะ ตอนเด็กๆคือดูเช้ากลางวันเย็นก่อนแล้วหลังอาหาร เรามีกราโนล่าด้วยนะคะทุกคน ChatGPT ไม่ได้บอกเพิ่มเอง Quick shower ในที่นี้ก็คือเกรซเดินผ่านน้ำเสร็จภายใน สอง นาที ของจริง quick จริงไหมล่ะ quick quick สะใจไหมคะ เช้านี้นะคะ เช้านี้ ใกล้เย็นแล้ว เราจะให้ ChatGPT นะคะ ออกแบบ skincare routine ให้เกรซมีทั้งหมด ห้า step กรุบมา เริ่มจากล้างหน้าก่อนเลย
말 좀 할래 lately. 필요성을 느끼진 않니? I feel I'm hurt baby.
ChatGPT บอกนะคะ บอก เอ๊ะ บอกนะคะ บอก บอกใคร บอกว่าให้ล้างหน้าอย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบ วิเราให้เลย สอง นาที เขาบอกว่าให้ล้างหน้าทั้งหมด ยี่สิบถึงสามสิบ วินะคะ แล้วล้างหน้าไป สอง นาที บอกว่าให้ค่อยๆถูบนเป็นแบบวงกลม เราถูแบบ หนังหน้าหลุดไปแล้ว layer หนึ่ง ต่อไปโทนเนอร์นะคะ ซึ่งเกรซไม่มี เซรั่ม เซรั่มมี เซรั่มนะคะ ต่อด้วยมอยส์เจอไรเซอร์นะคะ และตบท้ายด้วยครีมกันแดดค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาแต่งหน้ากันค่ะ ซึ่งเรา brief ChatGPT ว่าอยากจะเสร็จภายใน สิบห้า นาที มีทั้งหมด สิบ step เอาอะไรมาทัน แต่ว่าเขาบอกว่าเป็นไปได้ก็เป็นไปได้ เอ ไอ เขาคำนวณมาแล้ว คอนซีลเลอร์ค่ะ เพื่อปิดพวกรอยดำหรือว่ารอยสิวต่างๆ แล้วว่าเราทาเยอะไป ต่อด้วยรองพื้นนะคะ เผื่อว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้น ขาวเกินมากมากหน้าสไปคอโคก ปกติแล้วเราจะลงแค่รองพื้นไม่ก็คอนซีลเลอร์ อย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าลงสองอย่างอ่ะ มันจะวอก but ChatGPT said so ต่อด้วยเขียนคิ้วเลยนะคะ ไม่เซ็ตปงเซ็ตแป้งใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ต่อด้วยอายไลเนอร์ ไม่มีอายแชโดว์เคยแต่งหน้าปะเนี่ย ChatGPT ไม่เอาเลยปะอายไลเนอร์เอาออกดีกว่า ตอนนี้เหมือนเราเหมือนคิวพัทธา ถึงแม้จะตาล้นขนาดไหนนะคะ ChatGPT บอกว่าให้เติมมัสคาร่าค่ะ เริ่มเพิ่มสีสันให้กับหน้าแล้วนะคะ step สุดท้ายนะคะก็คือลิปค่ะ เราเข้าใจแล้วทำไมถึงลุคเนี้ยสามารถแต่งเสร็จใน สิบห้า นาที เพราะมันไม่มีสีเลย จบแล้ว นี่สวยแล้วเหรอ ก็สวยอยู่ คลิปนี้ทุกคนน่าจะสังเกตได้ว่าเกรซเคยโทรศัพท์ใหม่มาก เพราะว่าเกรซเพิ่งเปลี่ยน เพิ่งเปลี่ยนมาใช้ Samsung Galaxy Flip โทรศัพท์พับได้ คือเกรซตื่นเต้นตั้งแต่งานเปิดตัวที่เกรซได้ไปร่วมของ Samsung นะคะ แล้วแบบอยากได้ตั้งแต่ moment นั้นอะไม่ใช่โทรศัพท์ธรรมดา แต่เป็นโทรศัพท์เป็นไงคะ พับได้ค่ะ 여보세요 เนเนเนตั้งแต่เราแกะกล่องแล้วได้มาวันแรกอะเราเล่นแบบสะบัดอะถ่ายรูปแบบสะบัดเต็มแกลเลอรี่หมื่นรูปแล้ว เราเอาไปเล่นกับเพื่อนแล้วมันเป็นการถ่ายเซลฟี่ที่สนุก มากถ่ายในที่มืดสวยมากกล้องสวยมากตั้งแต่เกรซได้เครื่องมาเกรซสนุกกับการเล่นจอหน้าที่สุดแล้วตกแต่งวอลเปเปอร์อยู่ทั้งวันคืออย่างรุ่นก่อนนะเนี่ยที่เป็น Flip สี่อ่ะคือหน้าจอมันจะอยู่ประมาณเท่านี้ใช่ไหมน่ารักกรุบกริบแต่ Flip ห้าพอหน้าจอใหญ่ขึ้นค่ะใหญ่แบบสามารถเล่นพิมพ์แชทได้ดู YouTube ได้ถ่ายรูปได้คือแบบฟีเจอร์จากจอหน้ามันมีลูกเล่นเยอะมากตั้งแต่วอลเปเปอร์ที่สามารถขยับได้มีได้หลายธีมเปลี่ยนได้ตามอารมณ์หรือว่าจะเลื่อนไปทางขวาแล้วก็จะเจอแบบเช็คอุณหภูมิตั้งนาฬิกาปฏิทินหรือว่าแอปแยกได้นะคะเช่นแบบ Google Map นั่งดู YouTube ได้แชททางไลน์ได้จากจอหน้าค่ะและที่สำคัญนะคะไม่มีช่องว่างค่ะฝุ่นไม่เข้าค่ะเรียบแบบเรียบกริบส่วนสีที่เกรซเลือกมานะคะจะเป็นสีลาเวนเดอร์สีม่วงน่ารักมากตั้งแต่เห็นครั้งแรกอะที่งานเปิดตัวเกรซหลงรักสีนี้เลยอะแบบจะเป็นสีอื่นไม่ได้อีกแล้วอะแล้วมันก็เข้ากับ wallpaper เกรซด้วยหลังจากเพื่อนๆดูคลิปนี้เสร็จ เตรียมตัวเปลี่ยนเครื่องได้เลยค่ะ Samsung Flip มาแน่ ตอนนี้นะคะเวลาห้าโมงซึ่งมืดมากก็คือฝนใกล้ตกแล้วใดๆก็ตามเกรซจะมาปั่นงานต่อนะคะก่อนที่เราจะออกไปใช้ชีวิตยังไม่ได้ออกจากห้องสักทีเมื่อกี้เรา search ChatGPT ว่าเราควรจะกินอะไรเป็น snack ดีนะคะ working snack แบบ healthy อย่างแรกคือ fresh fruits นะคะแล้วก็ต่อไปก็คือไข่ต้มโอเคโปรตีนจุกๆจริงๆมันมีอย่างอื่นได้แหละแต่ว่าฉันไม่รู้จะไปหาจากไหนกันปะแบบ roasted chickpeas sliced turkey คือนี่ เอ แบก เนาะบังบอ ก็เดี๋ยวเกรซจะถ่าย time lapse การทำงานของเกรซ อร่อยจากน้อง Samsung Flip นะคะเพราะมันตั้งกล้องเองได้ไม่ต้องแบบว่าเอาอะไรมาพิงไม่ต้องเอาอะไรมาดันโทรศัพท์เฮ้ยเราหน้าเหมือนไข่ต้มกันเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกัน เกรซแม่ลืมว่าตัวเองมีประชุมตอนทุ่มหนึ่งก็คือตอนนี้เรานั่งทำงานเราก็ประชุมไปด้วย number one ว่า multitasking โอเคไปฟังอาจารย์แป๊บนึงนะคะ 여보세요 ให้เกรซเข้าหน่อย 안녕하세요 ตอนนี้นะคะเราได้ออกจากห้องสักทีเราอยู่กับดีเจอาร์มี่นะคะอีกแล้ว แล้วก็เกรซมณีรัตน์นะคะที่สภาพใกล้ตายแล้วเพราะว่าปวดหัวเราจะไปเมกะบางนานะคะไปกินข้าวกันแล้วก็ไปดูว่าเราจะทำอะไรกันเพราะว่า ChatGPT ที่เราเขียนมาไว้อะบอกว่า relaxation and entertainment เราไปคิดดูอีกทีนึงว่าทำอะไรนะคะที่นั่นตอนนี้ฝนตกหนักมากแล้วก็รถเยอะมากประมาณหมื่นชีวิตอยู่ที่ถนนบางนาตราดไม่รู้นี่คือถนนเส้นอะไรแต่ว่าเราเรียกบางนาตราดหมดโอเคเจอกันที่นั่นเลยกัน จะได้ มีเป็นหมูชุบแป้งทอดนะคะข้าวมิโซะซุป giant spoon แล้วก็ชาค่ะตอนนี้เป็นเวลาใกล้สามทุ่มแล้วเพิ่งกินข้าวค่ะฮิว ตาดานมีคลิปไหนไหมที่ไม่กินเลอะตาดาน
ไหน อุ้ยเท่อะ
แน่นอน นายต้องซื้อแล้วแหละ เฮ้ยนายพรีเซนเตอร์ป่ะเนี่ย ตั้งแต่เกดได้ซัมซุงฟลิปมา คนที่ใช้บอกซื้อคือพี่อาม นายบอกว่านายจะลดของหวานและของทอด
ไม่อมน้ำมัน
โอ้
ร้อนร้อนร้อน
ทำไมของไม่มีประโยชน์ต้องอร่อยด้วย
พูดเลยใครบอกว่าไม่มีประโยชน์มันม่วงให้สรรพคุณอะไรไม่รู้
สองบุคคลที่ลดน้ำหนัก ช่วงเวลานี้นะคะ จริงๆแล้วตาม ChatGPT บอกว่าเป็น relaxation time แต่ตอนนี้เราอยู่โรงบาลนะคะ
เป็นงั้นได้ไงเนี่ย
เขาบอกให้ connect with family and friends เพราะฉะนั้นเราจะโทรหาพ่อนะคะ ว่าเคลมประกันยังไง ชวบเอ้าไม่มีพ่อมีแต่เพื่อนไปเลย สวัสดีค่ะ พ่อปะอ๋อ พ่อเกตเอง จำเสียงพ่อไม่ได้ นึกว่าโทรผิดเบอร์ โอเคค่ะ โรงบาล let's go เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง โรงบาลเช็คค่ะ อ๋อ อู้ อู้
เหยียดแขนตรงๆนะคะ จะได้รับ
ค่ะได้ค่ะ
อันนี้เป็นอะไรมาคะ
ปวดหัวค่ะ ปวดหัวมาหลายวันอยู่เหมือนกันค่ะเป็นเป็นหายหายสักสี่วันค่ะ
เป็นมากี่วันแล้ว
ตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สรุปแล้วว่าเกรซเป็นไมเกรน กล้ามเนื้อตรงตามันอ่อนแรงนะคะ เพราะว่าใช้คอมพิวเตอร์ใช้หน้าจอเยอะมากเราไม่ได้พักทำงานเยอะทำงานในที่มืดด้วยใช่ไหม เพราะฉะนั้นตามัน มันล้า ตอนนี้ก็รับยาแล้วก็จ่ายตังค์เป็นอันเสร็จค่ะ
ขอบคุณพี่อาร์มที่เป็นผู้ปกครองเกรซมณีรัตน์ในวันนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนได้ยามาทั้งหมดสองตัว เราจะต้องพักทุกชั่วโมงนะคะ แล้วก็ใส่คอนแทคเลนส์ที่มันแบบกรองแสงสีฟ้า ตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มพอดีค่ะ relaxation time ไหมนะ
อุ้ยเห็นตัวเองข้างหลังด้วย
ใช่แล้ว Samsung Galaxy <laughs> We are at Villa Market นะคะทุกคน
ดีจัง สวัสดีครับ
ประเด็นคือวิลล่าที่อยู่ใกล้โรงบาลเมื่อกี้มันปิดไม่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถึงแม้ทางกลับหอเราอะก็มีฟู้ดแลนด์เหมือนกัน แต่ว่าอะไรคะ พี่อาร์มอยากมาวิลล่า ก็เลยขับรถมาที่ที่ไหนคะ
พร้อมพงษ์ครับ
พร้อมพงษ์ค่ะ ยี่สิบหก นาที หาทำตอนเด็กเอแบก
สิบโล
เกียวเกชอบกินตอนแบบท้องว่างทุกคนทุกคน อันนี้กระหล่ำนี่กระหล่ำ
อันนี้ นี่มันน่ารักจริงนะเนี่ย
กะหล่ำมินิกะหล่ำ baby คือเกถามว่าแบบ baby spinach แบบกินแบบสดๆได้ไหม ซึ่งคำตอบคือได้ใครบอกว่ากินแล้วแบบเซลล์สมองตาย
อ้าวเพราะฉะนั้นกินเนื้อนะครับ
อ่ะซื้อไปฝากจานใช่แล้วพี่เกดเดิน เราจะทำ s'mores กันนะคะมาร์ชเมลโล่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเลย บินไปอเมริกาถูกกว่า
จริงเหรอ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ค่าตั๋วห้าหมื่น ตอนแรกเกว่าจะซื้อแค่โยเกิร์ตนะโอ้
ไอ้
เยอะเยอะเหลือเกินตอนนี้เรามาอยู่วิลล่าประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วค่ะ
แน่นแล้ว
พี่อาร์มยังซื้อของไม่เสร็จเลยค่ะ
อยากได้ข้าวโอ๊ตจังมันน่ากิน
แอดตีหนึ่งครึ่ง เอาละค่ะทุกคนตีสามกว่าแล้ว ได้เวลาพักผ่อน ก่อนนอนนะคะเราจะมาชงชากินกัน แต่เด้มข้าวเช้าบวกกลางวันของเกรซมณีรัตน์จริงๆอะเกรซฝากเพื่อนสั่งข้าวไปเมื่อตอนเที่ยงนะคะ แต่ว่าตอนนี้เกรซทักไปยังไม่อ่านก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะนอนอยู่นะคะ ไม่อยากรบกวนก็เลยอุ่นข้าวไข่เจียวจากเมื่อวานนี้นะ ไม่ได้ทำเองเกรซมณีรัตน์ไม่ทำอาหารที่นี่ไม่มีเวลา อืมช่วงนี้เราติดข้าวไข่เจียวมากเลยแต่จะอร่อยกว่าถ้าเป็นข้าวไข่เจียวที่เพื่อนซื้อมาให้ตอนเรายังไม่ได้กินไง ก็ไม่ได้เหินเท่าไหร่แล้วนะที่มันแยกหน้าจอได้สองอันอะทำงานได้หน้าจอหนึ่งดูยูทูบได้หน้าจอหนึ่ง เอ้า เดี๋ยวไปเรียนคาบบ่ายกันนะคะ เดี๋ยวเพื่อนมารับเฮ้ ตอนนี้เข้าคลาสเรียบร้อยนะคะ คลาสอาจารย์น็อกเหมือนเดิม อาจารย์น็อก everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบินวิ วิตอนนี้นะคะเราอยู่กับรัฐนะคะ อยู่กับเกตมณีรัตน์นะคะ อยู่กับแจ๊ดอยู่กับน้องแม็ก แล้วก็ปายค่ะน้องแม็กไม่สนใจพี่อีกแล้ว น้องแม็กเขา <laughs> เหมือนคนเพิ่งตื่นจริงๆด้วยน้องแม็ก สิ่งที่ ChatGPT เสนอมานะคะ คือเกรซเขียนไปเลยว่าแบบตารางเรียนของเกรซมีตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งจนถึงสี่โมงครึ่งใช่ปะเขาบอกว่าให้ใช้วิธี active learning ก็คือจดโน้ตในคลาส แล้วก็ participate in discussion
To revolutionize how people carry and listen to music, variety and action plans. And of course, you have to always like technology brand. You see, even today, it's becoming more and more target. You have to identify this real motive and important. That's how uh, professional qualitative we, we screen out.
ลุกไปล้างหน้าก่อนได้ไหม ได้ได้พักห้านาที ล้างยังไง ยืดเส้นยืดสายเออทำไม อ๋อโอเค ตอนนี้นะคะถ้าทุกคนไม่รู้เราอยู่ในห้องน้ำเป็นตัวคนของเด็ก วี ไอ ทุกคน มันมันดีขนาดนี้ กีตาร์เลย แม็กรู้ รีวิวแพทริกรีวิวแพทริก
มันโคตรเจ๋งเลยครับทุกคน มันเท่มากๆนะครับ ได้เหมือนกันเลย
เออ ใช่ใช่ใช่นี่
เฮ้ย
number one สวัสดีค่ะทุกคนห้าโมงครึ่งแล้วค่ะ มาปั่นงานต่อ วิว
รันงาน
บูมบูมบูม
บูม เขาถ่าย vlog ไงให้
รู้จัก walk ไหมที่แปลว่าเดินอ่ะ
อันนั้น vlog
จ้า
อาหารเหร
ข้าวเย็นนะคะทุกคน คือเราจะรีบกิน เราจะได้ไปทำสคริปต์ต่อ เพราะว่ามีประชุมต่อตอนสองทุ่มครึ่ง This is สิ่งที่ฉันสั่งไปตอนกลางวันแล้วเพิ่งได้กินนะคะ
พรุ่งนี้นะคะเราส่งงานกันหนักมากสภาพแต่ละคนแบบว่าไม่ได้หลับได้นอน
ตอนนี้ก็อาหารของเต็มโต๊ะไม่ได้เก็บ ไม่ใช่ว่าพยุงนะเพราะซกหมกอ๋อหยอกหยอกหยอกนี่นะคะ ผู้ที่ทำให้สังคมเราน่าอยู่มากขึ้นแจ๊ดเปลี่ยนขยะให้ล้างจานให้แม่ฉีเยือน นี่คือภาพหาดูได้ยากนะ เพราะแม่สีเรือนอะฉันจะเก็บเอาไว้อีกร้อยปีเดี๋ยวฉันมาดูใหม่
ยากกว่าคือไอ้ปาน
จริงเหรอ เออปะไม่เคยเห็นอะในประวัติศาสตร์โลก
กล่องเคฟทิ้งไว้อยู่ห้องวัดสองเดือน
แล้วเขาก็จะมองปายเป็นคนสกปรกซึ่งจริงไหมไม่รู้แล้วเธอกินอะไรอะ
ขนมจีนกับข้าวเหนียวนะคะ
แล้วเมื่อกี้เธอสั่งอะไรไปอีก
ขนมไข่เต่าห้าสิบบาท
ไอ้แจ๊มาเก็บขี้แมว
อีบอสไม่ใช่หน้าที่กูแล้วนะเนี่ยเห็นไหมมึงชอบเป็นอย่างเงี้ยเพราะกูทำให้อ่ะวันหลังไม่ทำแล้ว
ไหนลองซดแบบกินไวน์เขาบอกว่าต้องซดแรงๆให้มันทั่วปาก อ้าวบอสมามาช่วยหน่อยดิ มันเสียปะวะ
ใช้ได้ใช้ได้
กินได้ไหมเนี่ย
กินได้
แล้วทำไมมันแปลกๆอ่ะ
มันไม่แปลกมัน
ต้องเก็บ
นิดหน่อย
ไอ้โบเอาคำที่ไม่อ้วนได้ไหม
ไปก็มีคำละร้อยใคร
แมวยืนได้
ฉันซื้อให้เธอเองนะเนี้ยฉันซื้อเอง
เป็นเรื่องความแตกต่าง
น่ารักที่สุดเลย โอ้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 กินซองละ กินซองละ เดี๋ยวจะปั่นงานต่อนะคะทุกคน เจอกันในอีกครึ่งชั่วโมงอัปเดตสถานการณ์ตอนนี้นะคะ เรามีงานต้องส่งวันศุกร์เยอะมากเราสนโอเคนี่เธอหน้าตาเหมือนแฝดจริงๆด้วยอะเร็วสามทุ่มแล้วบอกให้ปลุกสามทุ่มแล้วบอกว่าจะตื่นตอนสองทุ่มครึ่งตอนนี้สามทุ่มเดี๋ยวห้าทุ่มฉันมาปลุกใหม่
เดชั่นก็ยังไม่มี
เราไม่ไหวแล้ว ไหว ไหวไหมไหว However, the vintage and second-hand market in Thailand nowadays ลืมเปิดไหมเราจะมาลองสิ่งที่พี่อาร์มซื้อมาให้นะส่งตรงจากอังกฤษเพราะตอนนี้โอ้ยอีกแล้ว
เอ้าลิปสติก ไม่ใช่
หุยหายเลย เหมือนยาหมองบ้านเราเลยทำงานต่อได้อีก สาม ชั่วโมงว้าหยอก Nutritious meal ของเราในค่ำคืนนี้ทูน่าสลัดโรลไข่ต้ม โยเกิร์ต และส้มโอครับ โอเค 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 ไม่ใช่ เรากำลังจะนั่งทับแจ็คเก็ตพี่อาร์มที่ราคา หกพัน บาท เรามี assignment final project ที่ต้องส่งวันนี้ ตอนนี้เที่ยงคืนครึ่ง คนอื่นเขานั่งทำหนึ่งอาทิตย์ ฉันมาปั่นใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง number one ไม่ใช่เพราะว่าเราอูดนะ ไม่ เราทำงาน YouTube ด้วย มันก็เลยหนัก Good luck Grace Maneerat ตอนนี้กี่โมงกี่ยามไม่รู้ แต่ว่า everybody ไลเฮียค่ะ
เนี่ยค่ะ ตอนนี้นะคะตีหนึ่งกับตีสองแล้วค่ะ
เยี่ยมไปเลยค่ะ หมดศรัทธากับตัวเอง เลยถ่ายรูปเล่น เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาตีสามกว่าแล้วนะคะ บ่ายจบวันตั้ง มันเหมือนกอกแล้วอะ
มามามา เอาเอาเป็นรถเหลือมอไซค์
เอาไปรถเอาไปรถ กลับบ้านดีๆนะ
เดินกลับดีนะ